กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีเสกบันบี้ที่ผมใส่อยู่ ก็ให้ดู นี่ นี่ไง เห็นไหม เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวปรับมุมมองก่อน นี่ อ่ะ ก่อนอื่น นี่ เราจะเห็นบ้านตรงนี้ ใช่ไหม ดอกสัตว์เลี้ยง ฮะ คอกสัตว์เลี้ยง เออ นี่ เห็นไหมเราก็จะมีบันบี้แล้ว เราสามารถ นี่ถ้าเราเลิกมันจะเป็นประมาณนี้ มันจะไม่มาหาเรา โอเค ถ้าเรา เรียกมันก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา โอเคนะ มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงเราทันที ถ้าเราเรียก โอเค แบบนี้ก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยน skin ก่อน หา skin ดีๆ นี่ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ รูปไม่โหลด อันดับหนึ่ง โอ้ อันดับหนึ่ง นี่คือสวนผมเป็นไง ก็เลเวล6แล้ว นี่ เลเวล6มาดิ เฮ้ย มีของแลกไหม โอเคนะ วิธีการเสกบันบี้ก็ง่ายๆ ไก่ย่าง กินไม่ได้ นี่คือหมี นี่ความจริงมันต้องแบบ ถ้าอยากได้อะ คือตอนแรกผมก็นึกว่ามันต้องซื้ออันนี้100 บาท แต่ผมไม่มีเงินไง เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย ตัวกบว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง กบ กบ นี่ กบ มีกบด้วย กบ เปลี่ยน skin กบ นี่ กบ เป็นกบแล้ว อ่ะ ไม่เห็น นี่ก็ดูตรงรองเท้าแล้วกัน ไป เอาปิดคลิปดิ โอเค